ค่ะมื้อนี้พอเพียงก็สิมาปลูกผักกาดแก้วเด้อพี่น้อง แปลงเดิมแปลงเก่านั่นล่ะ แปลงน้อยๆอ๊อเจาะที่ว่าเพิ่งเอาผักกาดเขียวปีออกไปคั้นส้มนั่นล่ะพี่น้อง อืม บัดนี้ก็ ลงต่อเลยตอนแรกว่าสิลงผักชีลาวเด้พี่น้อง คิดไปคิดมาบ้าวะ ลองลงอั่น ผักกาดแก้วมันก็น่าเพียได้กินเมี่ยงปลาซั้นดอกว่าหิวแหมพี่น้อง มักมันกรอบมันแซ่บ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยเด้อที่พอเพียงนี่เอาผักกาดแก้วนี่มาลงมาปลูกในขี้ดินนี่พี่น้อง ปกติก็สิปลูกเป็นผักไฮโดรโปนิกเนาะ ปลูกในน้ำน่ะนะ เอารอบนี้ลองเบิ่งจักแปลงน้อยๆ มันสิได้กินบ่พี่น้อง แต่ว่าก่อนสิปลูกนี่พอเพียงก็สิโยงดินอีกเด้พี่น้องโยงดินพรวนดินอีก เอาแกลบดำมาใส่แกลบดำนี่ตัวนี้เป็นแกลบดำที่ได้มาจากใบไผ่เด้อพี่น้องบ่แม่นอั่นแกลบข้าวเดะ เป็นใบไผ่ที่เผาให้มันดำน่ะแหมพี่น้อง อืม มาผสม อันนี้แกลบเก่าก็เอามาผสมมาเด้อค่ะนี่ ขี้งัวขี้ควายก็บ่ทันกล้าใส่ลงไปหลายเพราะว่าผักเขามันน้อยอยู่บ่ทันย้านเขาเค็มซี้นะ แต่ว่าอันนี้เอาอั่นแกลบดำ ผสมลงไปก่อน แล้วก็พรวนดิน สองรอบสามรอบพู้นล่ะพี่น้องย้านดินมันแข็งแหม อืม แล้วก็รดน้ำลงไป รดจนมันชุ่มมันเปียกพู้นล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็สิอั่นหลังจากนั้นก็ โยงดินอีกเที่ยหนึ่งพี่น้อง เอาคาดนี่ล่ะมาซาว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 ให้อั่นขี้แกลบเขาลงในดินให้มันทั่วถึงกัน อือ แล้วก็ซ้ำอีกสองรอบสามรอบพู้นล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ว่าใส่หลายเกินไปเดะว่าก่อนหน้านี้ตอนปลูกผักกาดเขียวปีนั่นมัน ได้ผสมบ่หลายผสมไอ้แกลบดำลงไปบ่หลายรู้สึกว่ามันจะดินมันจะแน่นน่ะนะ รอบนี้ก็เลยเน้นหนักแหน่จักหน่อย อ่า เสร็จแล้วบัดนี้ก็สิลงเลยเด้พี่น้องบัดนี้ ผักกาดแก้วครั้งแรกที่ปลูกในดินของพอเพียงมันสิได้กินบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ อันนี้พอเพียงสิเฮ็ดทั้งเบิดนี่ สามแถว สามแถวพี่น้อง เพราะว่าแปลงน้อยแรงเฮ็ดสามแถวพอ นี่ก็จะเรียงไว้ก่อนเรียงไว้ก่อนเนาะมันสิเหลือน้อยเหลือหลาย อืม ต้นกำลังพอดีแต่ว่าอั่นเบี้ยเขาเจ้าอั่นรอบนี้มันเป็นสิแข็งแข็งกี่ดีจั่งใดบุพี่น้องคือจั่งอั่น เบี้ยมันคือจั่งมันอายุหลายแล้วแหละ แต่ว่ามันคล้ายคล้ายว่ามันมันรั้งปุ๋ยมันอิหยังบ่คล้ายคล้ายมันคือจั่งมันต้นกระแด้งนี่แหมพี่น้องมันแข็งแต่ว่าพอเพียงก็ลองเอามาลงดินสิลองอั่น ไอ้นี่เบิ่งบำรุงมันเบิ่งมันสิฟื้นมันสิ อวบอ่อนดีบ่ สิบสองสิบสามสี่สิบห้าต้นพี่น้องแปลงนี้ได้สิบห้าต้นแปลงน้อยแรง ปลูกแล้วบัดนี้ก็รดน้ำต่ออีก ให้มันเปียกๆชุ่มๆจักหน่อยรดรอบแรกก็บ่ได้เปียกหลาย จั่งถ้ามาลุ้นไปพร้อมๆกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะสำหรับผักแปลงนี้จั่งใดก็ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพอเพียงนำเด้อจ้า